หมอวรงค์ลั่น เข้าใจพิมรี่พาย ผ่านคนไข้จิตเวชมาเยอะ ชมสร้างเรตติ้งจนรวย
ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใย ต่อข่าวที่เกิดขึ้นที่คุณพิมรี่พายเอาผมไปด่า ผมเลยตอบไปว่าใจเย็นๆ ผมเข้าใจนะฮะ เพราะขนาดนายทักษิณอายุมากกว่าผมเป็นสิบสิบปีเลยเขายังถูกเอาไปด่าเลย ยิ่งผมเป็นหมอ เรียนหมอมาเนี่ยเราเรียนจิตวิทยาเรียนจิตเวชศาสตร์ ผ่านเจอคนมาเยอะฮะ บางคนเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย บางคนเดี๋ยวรักเดี๋ยวเกลียดบางคนเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวร้องไห้ แม้แต่บางคนหลอนนะ ว่า มีคนจะมาจ้องจับผิดอะไร ดังนั้นชีวิตความเป็นหมอที่เรียนรู้และผ่านคนมาเยอะเนี่ยเราเข้าใจฮะงั้นไม่ต้องไปกังวลว่าผมเข้าใจทุกอย่าง และที่สำคัญคือ ผมเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมน้องเขาด้วย ที่เขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเขาเอง สามารถใช้จุดเด่นในตัวเองมาสร้างเรตติ้งทางการตลาด ค้าขายจนร่ำรวยด้วยฝีมือของตัวเอง ดีกว่าคนบางคนครับ ร่ำรวยจากสัมปทานผูกขาด ทุจริตคอร์รัปชัน โกงแล้วหนี ที่สำคัญที่ผมชอบในคำพูดคือน้องเขายังอยากอยู่ในประเทศไทย ไม่อยากไปตายที่ต่างประเทศ อย่างน้อยน้องเขาก็จะมีสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน สำนึกในพี่น้องประชาชนคนไทยที่อุ้มชูฮะที่ทำให้น้องเขามีวันนี้ฮะ และผมแถมนิดนึงฮะ ต้องพูดถึงเรื่องแม่เกิบอำเภออมก๋อย ที่ผมต้องไปแม่เกิบอำเภออมก๋อยเนี่ยเพราะผมเป็นคนรักความถูกต้อง รักความชอบธรรม รักความจริงเท่านั้นฮะอย่างอื่นไม่มีอะไรแอบแฝงครับ และท้ายนี้ ก็ต้องขอให้กำลังใจน้องนะฮะ ให้ทำมาค้าขายออนไลน์จนร่ำรวยนะฮะ สามารถเรียกเรตติ้งทางการตลาดโดยไม่สะดุดนะ และอย่าลืมนะครับ ไปฉีดวัคซีนนะ เป็นห่วงนะครับ นะจ๊ะ